สวัสดีครับ กลับมาพบกับมงคลชีวิตกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสองมงคลที่เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดี นั่นคือมงคลที่ สิบเก้า งดเว้นจากบาป และมงคลที่ ยี่สิบ เว้นจากการดื่มน้ำเมาครับ
มงคลที่ สิบเก้า งดเว้นจากบาป คือการละเว้นจากการกระทำที่เป็นอกุศลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ หรือการดื่มสุราเมรัย การงดเว้นจากบาปทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์ ไม่สร้างกรรมไม่ดี และนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง
มงคลที่ ยี่สิบ เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือการไม่ดื่มสุราเมรัย หรือสารเสพติดทุกชนิดที่ทำให้ขาดสติ เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบ่อกเกิดแห่งความประมาท ทำให้เราขาดสติสัมปชัญญะ ก่อให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ทั้งเรื่องสุขภาพ การเงิน หรือแม้กระทั่งการก่ออาชญากรรม การเว้นจากการดื่มน้ำเมา จะช่วยให้เรามีสติ สุขภาพแข็งแรง และห่างไกลจากปัญหาครับ
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเรางดเว้นจากการทำบาป เราก็จะไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจ และถ้าเราไม่ดื่มน้ำเมา เราก็จะมีสติอยู่กับตัวเสมอ ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง กับสิ่งที่เราทำลงไปโดยขาดสตินะครับ
ขอเจริญพร
ขอเจริญพ ร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ จากทีมงานวิทยากร Attama Khabiad ครับ
มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ คือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้า เกิดจากการกระทำและความประพฤติที่ดีงามของแต่ละคนนั่นเอง